สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ เซปักตะกร้อ โรงงานนะครับ อมตะนครชลบุรีนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง ทีมพี่โจบางนาครับพี่มวลหมายสวรรค์แล้วก็พ่อใหญ่ปื๊ดกางเกงยาว คู่รักคู่แขนพี่ชัยทำยังไงมือข้าเอาพี่แขเฮ้ยได้นะได้นะเอาพี่วัดหนึ่ง พี่วัดสองพี่ชัยกระโดด โอ้โห เสียดาย คือบ่ให้ซิกกันเนี่ยเมื่อกี้นี่คือเบิ้นซื้อกัน สกอร์0-4ตะกร้อเกม12นะครับ เสือแปรข้ามฟรีสไตล์ไม่มีนี่โอ้ยพี่ชัยเกี่ยวหนึ่งพี่ม้วนหนึ่งพี่ม้วนหยอดพี่ชัยเกี่ยวอีกเอาเฮ้ย โอ้โห นิดเดียวครับ เกือบได้1-4พี่ม้วนเป็นฝ่ายเสิร์ฟหนึ่งพี่ชัยสวนโอ้โหจังหวะสอง คิดดีครับแต่ว่าแรงไปหน่อย ลูกนี้โอ้พี่โจบางนานะครับเป็น มือสามฝั่งนี้นะครับ พี่โจบางนาหนึ่งพี่วัดดันหลังเท้าหลังเท้ายังได้อยู่พี่ม้วนหนึ่งพี่ม้วนกระแทก พี่วัดหลังเท้าโอ้โห เสียดายลูกนี้ถ้าเกี่ยวแปรก็น่าจะได้แล้ว แต่ว่าทีเด็ดพี่วัดอยู่ที่หลังเท้า <laughs> โอ้ทั้งทีมนะครับทีมนี้ สกอร์เท่าไหร่3-4พี่โจบางนาหนึ่งพี่โจบางนาสองพี่ชัย ได้อยู่ได้อยู่เอาเข้านั่นน่ะเข้านั่นน่ะเอาเฮ้ยพี่โจบางนาพี่ชัยเกี่ยวพี่ชัยฟาด พี่ชัยฟาด <laughs> โอ้โห ลูกนี้ไม่ธรรมดาครับ แม่โคตรโหดเลยลูกนี้ <laughs> สกอร์4-4ครับพี่มวลจะได้เป็นฝ่ายส่งลูกพี่วัดหนึ่งพี่ชัยตำสิครับโอ้ยตำอย่างนี้ก็เสร็จพี่ชัยสิครับโอ้ยเจอเหลี่ยมเก่าครับ เจอมวยเก่าครับไม่มีแรงครับเน้นทิศทางอย่างเดียวตอนนี้ สกอร์แซงไปแล้วครับจากที่นำ 4-0 ตอนนี้เป็น5-4พี่มวลส่งต่อเฮียหนึ่งพี่ชัยกระโดด โอ้โห เข้าปากเลยครับลูกนี้ <laughs> เสียดายจังพี่ชัยเข้าจังหวะสองพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเขาเห็นว่าแวบเขาหมุนลบหน่อยนึงกูสั่นเต็มปากเลย
สกอร์6-4โอ้แซงแล้วครับไม่อยากจะเชื่อเลย นำไป 4-0 พี่ชัยเกี่ยวหนึ่ง พี่ม้วนหยอดอีกแล้วที่เดิมพี่วัดหลังเท้าพ่อใหญ่ก็ซ้ำสิครับโอ้โห พ่อใหญ่ไม่อยากซ้ำครับลูกนี้ พ่อใหญ่สงสารทีมงานพ่อใหญ่เปิดเลย ธรรมดาลูกนี้พ่อใหญ่ต้องสับเต็มแล้วต้องออกเต็มแล้วลูกนี้ พ่อใหญ่ใจดี สกอร์4-6พี่โจบางนาเป็นฝ่ายส่งลูกเอ้ากักโอ้โหตะกร้อมือแดง ลูกนี้ตะกร้อมือแดงเสิร์ฟดีมากครับเข้าจุดกักเลย5-6ถ้าเสิร์ฟได้แบบนี้ถือว่าสวยงาม ไปอีกแล้วครับโหดอีกแล้วหนึ่ง สองเตรียมตัวพี่ชายหยอด โอ้โห เสียดายครับลูกนี้ พี่โจบางนาเกือบทันครับ น่ นะครับพ่อใหญ่บอกว่ามันไม่มัน มันต้องเด็ดกว่านี้6-5 สกอร์ 6-5 ตามเฮียดึงเข้าไปแรงๆพี่ชัยตามโอ้โห เสียดายลูกนี้อุตส่าห์เกี่ยวกันได้ ดีครับแต่ว่าแก้ไม่ข้ามเสียดาย สกอร์พี่มวลมหาสวรรค์นำไปแล้ว7-5เฮียเปิดหนึ่ง โอ้โห ไปแล้วครับหลุดเลยจาก4-0ตอนขึ้นต้นนึกว่าพระเอกครับ <laughs> ใสมากเลยตอนขึ้นต้นใสหนึ่งเฮียดันเข้า โอ้โหไปแล้วครับหลุดยาวเลยทีเนี้ย9-5สกอร์ไปแล้วครับเอาหลังเท้าหนึ่ง ไปแล้วครับพิวัตรปากน้ำ โอ้ หลุด ยาวๆเลยครับได้แค่4เลยเจอพี่มวล ลูกเสิร์ฟปั่นป่วนกว่านะครับพี่มวลเสิร์ฟปั่นป่วนมากโอ้โหลูกนี้เสียครับ
ขยับมาหน่อยเห็นไหม
นักกีฬาแต้มเดียวไม่อยากจะเชื่อครับ โอ้โห 11-5ไม่อยากจะเชื่อครับแต้มเป็นนำไปตั้ง 4-0 แก้แปรมาดันหนึ่งพี่ชัย อ้าวแปรได้ครับพี่ชิดหนึ่งพี่ชิดสอง พี่มวลแปรกินไหมเฮียกระโดดใส่เอาเว้ยได้เสียวเอาพี่วัดชนเฮียดึงเข้าไป เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยเฮ้ยหยอดเฮ้ยโอ้โหพี่วัดก้มต่ำลูกนี้พี่วัดก้มต่ำ game over ครับ12-5โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับล็อก4อยู่เลยครับเนี่ยครับคนนี้ครับ สุดยอดมากคนเนี้ยโอ้ไม่ธรรมดานี่ครับ